ตำบลน่าอยู่ ราชเชิดชูศาสนา ภูมิปัญญามากมี ของดีข้าวหอมมะลิ เกจิพระอาจารย์ ใบลานตำนานศิลป์ ท้องถิ่นพอเพียง ลือเลื่องตำบลลือ สภาตำบลลือประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2537 ตามลักษณะเขตตำบลตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ และต่อมาจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลลือ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2539 และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2539 มีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น ส่วนที่ 1 สภาองค์การบริหารส่วนตำบลมีสมาชิกจำนวน 28 คนมาจากการเลือกตั้ง ส่วนที่ 2 นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลือ ปัจจุบันมีนายวิทยาชาลีโสม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลือ ตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 85/2557 มีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบล ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม โดยมีเป้าหมายในการจัดบริการสาธารณะให้กับประชาชน ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2537 สภาพทั่วไปและข้อมูลพื้นฐาน ที่ตั้งเลขที่ 113 หมู่ที่ 7 ถนนสว่างใต้ พนา ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ห่างจากอำเภอปทุมราชวงศาเป็นระยะทาง 20 กิโลเมตร มีพื้นที่ 69 ตารางกิโลเมตร หรือ 49,847 ไร่ พื้นที่การเกษตร 27,816 ไร่ เขตปกครองมีจำนวนทั้งหมด 10 บ้าน 14 หมู่ ประกอบด้วย บ้านหนองลุ่มพุก หมู่ 1 และหมู่ 12 บ้านโศกใหญ่ หมู่ 2 และหมู่ 3 บ้านนาคำ หมู่ 4 บ้านหนองยาง หมู่ 5 บ้านแสนสุข หมู่ 6 และหมู่ 13 บ้านเลิกอุดม หมู่ 7 บ้านลือ หมู่ 8 และหมู่ 14 บ้านเกษมสุข หมู่ 9 บ้านอู่สะเภา หมู่ 10 บ้านชูชาติ หมู่ ลักษณะภูมิประเทศมีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตร ทิศเหนือจดกับตำบลนาป่าแซง ทิศใต้จดกับตำบลไม้ก่อน อำเภอพนา ทิศตะวันออกจดกับตำบลห้วยและตำบลหนองเต่า อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ทิศตะวันตกจดกับตำบลปาค้าว อำเภอเมือง และตำบลโนนงาม อำเภอปทุมราชวงศา ลักษณะภูมิอากาศมี 3 ฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ลักษณะของดินมีลักษณะเป็นดินร่วนปนทราย พื้นราบ เหมาะแก่การปลูกข้าว ประชากรจำนวน 8,320 คน ข้อมูล ณ วันที่ 30 กันยายน 2563 ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงานช่วงอายุระหว่าง 35-55 ปี จำนวนครัวเรือนจำนวน 2,421 หลังคาเรือน ข้อมูล ณ วันที่ 30 กันยายน 2563 สภาพสังคม การศึกษามีโรงเรียนทั้งหมด 8 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีก 7 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ 2 แห่ง การประกอบอาชีพของประชาชน ทำนาร้อยละ 80% เลี้ยงสัตว์ร้อยละ 7% ค้าขายร้อยละ 5% ปลูกมันสำปะหลังร้อยละ 3% อื่นๆ อีก 5% ข้อมูลด้านแหล่งน้ำ ลำห้วย 6 สาย บึง หนองอีก 21 แห่ง ศาสนา ประชาชนทั้งหมดนับถือศาสนาพุทธ มีวัดทั้งหมด 11 แห่ง ประเพณีตำบลลือจะมีงานบุญทั้งหมด 12 เดือน ตามฮีต 12 คอง 14 ภาษา ประชาชนจะใช้ภาษาถิ่นในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน คือภาษาอีสาน ภูมิปัญญาท้องถิ่น คือการทอผ้าพื้นเมือง เครื่องจักสาน ทำขวัญ หรือบายศรีสู่ขวัญ นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่สำคัญคือใบเสมาค้นพบที่บริเวณโคกพระเสนตร พื้นที่บ้านอู่สะเภา หมู่ 10 รวบรวมโดยกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อรับรองภารกิจตามอำนาจหน้าที่ จึงแบ่งส่วนราชการออกเป็น 5 ส่วน ประกอบด้วย 1. สำนักปลัด 2. กองคลัง 3. กองช่าง 4. กองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม 5. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม